โค้ชครับวันนี้พอใจกับ3แต้มขนาดไหนครับ
ก็ต้องบอกว่าพอใจมากครับพอ มันเป็นโปรแกรมที่เราต้องไปเยือนบอลลีก บอลถ้วยด้วยแล้วก็มาเล่นบอลลีกต่ออย่างเงี้ยก็การเดินทางก็ค่อนข้างจะโหดเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นทีมเจ้าบ้านก็ไปเยือนเหมือนกันครับก็อยู่ที่การดูแลร่างกายแล้วเราคิดว่าอย่างน้อยวันนี้ ต้องไม่แพ้กลับไปอย่างน้อยต้องมีแต้มครับพอได้3แต้มก็เป็นเหมือนโบนัสของเราด้วยครับ
อะไรครับที่ทำให้น่าได้3แต้มวันนี้
ผมคิดว่าวินัยมากกว่าวันนี้ เราอาจจะมาเล่นให้ทีมตรงข้ามเล่นอึดอัดนะเราเองก็ต้องอดทนนะครับแล้วก็วินัยเกมรับเราก็ค่อนข้างดีแล้วก็บอกน้องๆว่าเอ้ยอดทนนะจนมันถึงหมัดเด็ดอะนะครับแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับมันก็ได้3แต้มอย่างที่ทุกคนคาดหวังจริงๆครับ
โค้ชบอยครับนัดหน้าที่จะ เฝ้าบ้านรับการมาเยือนจากสมุทรปราการนี้มีความพร้อมยังไงบ้างครับ
ก็ช่วงนี้เดี๋ยวมีเบรก FIFA Day 1สัปดาห์ก็มีเวลาเตรียมตัว ตอนนี้อยากให้ ผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บอย่างโกซุนกีหรือว่ามาราน่าซุนกีตอนนี้ลงไปเป็นตัวสำรองแต่ก็เขาอยากให้เขาฟิตกลับมา 100% ครับก็เราจะได้ first eleven ที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น first eleven ที่ดีที่สุดของทีมจริงๆเพราะว่าตอนนี้ เล่นมา 7-8 เกมเราแทบจะสลับเปลี่ยนหมุนเวียนไม่ได้ใช้บุคลากรอย่างเต็มที่ก็หวังว่านักฟุตบอลทุกคนจะมีสภาพร่างกายที่พร้อมถึงวันที่ที่เราจะเจอกับสมุทรปราการ
โค้ชบอยครับอยากให้ขอบคุณแฟนบอลที่ตามมาเชียร์วันนี้ครับ
ครับก็วันนี้ก็เห็นแฟนบอลมาถึงนี่ก็ดีใจนะครับแล้วรวมถึงเกมที่แล้วที่ไปลีกครับด้วยก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ติดตามมาเชียร์น้องๆถึงที่สนามวันนี้แล้วก็ทุกคนที่อยู่ทางบ้านที่ส่งกำลังใจมาด้วยครับ